ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ และในส่วนของวันนี้เราก็จะมาสอนเพิ่มยอดคอมเมนต์ใน Facebook ของเรากันนั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ต้องการเพิ่มยอดคอมเมนต์ก็สามารถมาดูคลิปนี้เพื่อไปเป็นแนวทางกันได้นะคะ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนผ่านเว็บไซต์ ที่เราได้ไปทดลองเพื่อมาแนะนำเพื่อนๆกันนั่นเองนะคะ ส่วนสำหรับใครที่จะทำตามก็แนะนำให้เปิดโพสต์หรือว่าโปรไฟล์เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลยนะคะ ไม่งั้นยอดที่เราอัพไปก็จะไม่ขึ้นนั่นเองนะคะ และในส่วนของขั้นตอนแรกของเราก็ให้เรามา search คำว่า kmm-social กันนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราคลิกเข้ามาก็ให้กดสมัครใช้งานกันก่อนได้เลย จากนั้นก็มากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ตามช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ และสำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย แล้วเมื่อเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลยค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ KM Social นั่นเองนะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็คลิกไปที่ Facebook กันได้เลย เสร็จแล้วก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ และในส่วนของบริการก็มีบริการหลากหลายให้เราเลือกมากมายเลย อย่างบริการของคอมเมนต์นะคะ ก็จะมีบริการคนไทย คนต่างชาติกำหนดเองหรือว่าอัตโนมัตินะคะ และในวันนี้เราก็จะมาทำให้ดูในแบบกำหนดเองนั่นเองนะคะ และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็ไปที่หน้า Facebook ของเรากัน เมื่อเราเลือกโพสต์ที่เราต้องการเพิ่มคอมเมนต์ได้แล้วก็ให้กด Copy ลิงก์กันไปที่ด้านบน จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลย ในส่วนของจำนวนก็ไม่ต้องกรอกลงไปนะคะ เพราะเราก็ต้องใส่คอมเมนต์ขั้นต่ำ10 คอมเมนต์นั่นเอง ก็ให้เรามาใส่คอมเมนต์ตรงไปตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะตัดไปที่ตอนเราใส่แล้วนะคะ ค่ะเมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้วเขาก็จะขึ้นคำนวณมาให้เราเองนะคะ ค่าเวลาเฉลี่ยก็คำนวณมาให้เราประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ขึ้นโชว์อยู่ด้านล่างตรงนี้เลย จากนั้นก็ทำการสั่งซื้อไปได้เลยนะคะ และเมื่อกดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อของเรากันได้เลย ค่ะเมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์แล้วก็ข้อความที่เราได้ลงไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนหมายเลขตรงนี้นะคะ จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเราเองนะคะ และสำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอนะคะ ก็สามารถคลิกไปเติมเงินกันก่อนได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาที่ช่องทางการเติมเงินนะคะ จะมี 3 ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งานแล้วก็เลือกทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่เข้าใช้งานเว็บไซต์แล้วเกิดปัญหาติดขัดอะไร ก็สามารถคลิกไปแจ้งหรือติดต่อแอดมินที่ปุ่มด้านข้างได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆให้เราเลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถทำได้ตรงกล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เราใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วก็กดส่งตัวกันไปได้เลย แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ไม่อยากทำตามขั้นตอนให้ยุ่งยากตรงนี้นะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ไลน์แอดด้านบนเพื่อคุยกับแอดมินกันได้เลย ก็จะมีแอดมินคอยบริการเราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ และสำหรับใครต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วย ก็สามารถคลิกไปแนะนำเพื่อนของเรากันได้เลย ค่ะเมื่อคลิกเข้ามาก็ให้กดคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น 5% จากทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะ และสำหรับตอนนี้ใครที่มียอดสะสมครบ 500 บาท ก็สามารถปลดล็อกไปดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี โดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมกันเลยนะคะ ก็สามารถเลือกมาคลิกรับชมกันได้นะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็กลับไปที่หน้า Facebook ของเรากัน จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อดูยอดคอมเมนต์ที่เราได้ทำไปสักครู่นี้นั่นเอง ค่ะและตอนนี้นะคะยอดคอมเมนต์นะคะก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ครบ 10 คอมเมนต์ที่เราได้เลือกไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าใช้เวลารวดเร็วทันใจกันมากๆเลยนะคะ ก็ยังไม่ถึง 5 นาทีกันเลย และสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้มาลองสมัครใช้งานหรือเข้ามาดูบริการกันได้นะคะ และวันนี้ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ